เคยเป็นกันไหมครับทุกคนโดนพวกแก่ roleplay รังแกทำไงดีเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนโต้กลับนะครับ
พี่ครับขอเงินหน่อยครับ เฮ้ย เฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆดิแม่งกูฟันมึงนะ
ขอเฮียอะไรอ่ะ
อ้าว
ขอรถขอรถขอรถ ขอเหี้ยขอเหี้ยใช่ป่ะขอเหี้ยอะไรขอเหี้ยอะไรใช่ป่ะ ขอเหี้ยอะไรหรอ ขอเหี้ยอะไรหรอ
ชนเหลือหนีอะ
อะไรมึงเนี่ย
เอ้าทำไมกูโดนแบนอ่ะกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำเฮียอะไรอ่ะ
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูโดนแบน
ขอเงินดีๆเป็นเหี้ย
ไอ้เหี้ยชุน
ขอเงินดีๆเป็นเหี้ย
ชุนนั่นแหละ
มันมาบอกว่าขอเหี้ยอะไรพี่งงเลยอ่ะ
ไอ้โทษ
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูโดนแบนไอ้สัตว์
เสียงยังติดมาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูโปลงแน่
เพิ่มเมื่อที่พ่อมึงปั๊บเป็นคำเดียวเลย
ไอ้สัตว์ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดินตามไม่เฉย
โอ้ยเหี้ยเด็กเหี้ยโวยเด็กหลังเขา
สว่างพ่อมึงไอ้สัตว์ด่า
คนเหี้ย
บอกแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงรีบเล่นเล่นอะไรกันแบบนี้
มึงไอ้ควยยังกระตุกอยู่เลย
ซากุระมึงบอกว่าซากุระไอ ซากุระเดี๋ยวกูบอกว่าล็อกกี้ลิกกี้ ตรงไหนอะ
อ๋อมีอาการเหรอครับมีเหี้ยอะไรครับ
นี่ไงเฮ้ยโอ้โหชนไหมเนี่ยนาย
พ่อมึงรู้
โอ้โห ตายตาย
ฮัลโหลครับเข้าเรื่องเลยนะครับผมเป็นหมอผีครับมาจับ
ขออนุญาตค้นตัวได้ไหมครับ
พี่คือขอยืมพี่เช็ดตีนหน่อยได้ไหมฮะ ไอ้สูตรผ้าเช็ดตีนไอ้สัตว์หวยเหี้ย ลงมาเดี๋ยวกูเปล่า
หลอกให้มันลงหลอกให้มันลงรถไอ้ ฮัลโหลตัวกูเปล่าตัวกูเปล่า
ไอ้สัตว์
ไม่เลือนลิกกี้ให้ยืมรถมาขอเช็คตัวหน่อยได้ไหมครับพี่
อะไรนะครับ
ขอเช็คตัวครับขอเช็คตัว
ไอ้เหี้ยกูโดนแจนมินแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยอีผู้หญิง
ก็พี่อยู่ใกล้มันมีเคส
พี่เธอ
พี่เธอแม่มึงอะ
ไปอย่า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  โดนดิ โดนเดี๋ยวควายยึดแม่มึงเหี้ยมึง
เลือนพี่
สัตว์ นี่ไงมึงนี่ไงมึงนี่ คือ ไม่ใช่
คนน่าเชื่อถือ
สัตว์มึง
เสียงคนน่าเชื่อถือ
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เออ เฮ้ยจะบัมรถหมอทำไมครับ
มันยาอ่อน
จะบัมรถหมอทำไมครับ
เฮียควยแก๊งพายตีนพ่อมึงไงสัตว์มีเฮียเฮียควยอ่ะ
เฮ้ยรถหมอหลุด
ผมฟ้อง
พี่โอ้โหรถเบรกไม่อยู่พี่โทษโทษ
ตำรวจนะผมฟ้องตำรวจนะ
อ้าวทำร้ายหมอแบ็คลิสต์นะครับ
รถเบรกไม่อยู่รถเบรกไม่อยู่จริงพี่รถเบรกไม่อยู่จริงพี่ โทษครับโทษครับรถเบรกไม่อยู่เลยพี่เบรกแตกเบรกแตก
พ่อมึงยิงจัดควย อ้าว สัตว์ควย
เว้ยนักดี
มึงจะปั๊มยาหาพ่อมึงเหรอ
เอาแบนกูอีกละ
ปั๊มยาหาพ่อมึงอะควย ก็เซิร์ฟเฮียนี่ครับกลัวคนเล่นรถจัดนะครับ ไม่กล้าแบนพวกผมนะครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้หัวร้อนจัดเลย
มีควยอ่ะเพื่อนกู
ปล่อยมันไอ้ ปล่อยมัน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 ให้กูไปสภาให้กูไปสภา
ไปสภาไปสภา
กูจะไปคุยกับสภา
มึงไปสภาดิไอ้เฮียแก๊งกระจอกควย มึงเอาไงวะ หายกาก
กูปามันเข้าไหม ให้มันพากูไปสภาให้มันพากูไปสภา
อ๋อชนไม้น่ะเฮ้ยมีอาการเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้โล้น
แค้นจัดควย
เราให้โล้นขึ้นสภาด้วยเหรอไหม
โดนแบนโดนแบนแบบ
มึงโดนแบนเหรอ เหี้ยเซิร์ฟโคตรกากไอ้สัตว์
ไอ้เดี๋ยวกูบอก
ครับ ใช่ พี่ขับรถขวางทางอ่ะ
ขวางพ่อมึงไงไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงช
เหี้ยแก๊งกระจอกไอ้สัตว์แก๊งพายตี บัมแม่มึงอะบัมแม่มึงอะควย บัมพ่อมึงอะ
ไอ้มึงฟังดิไอ้กูบอกว่ามึงปล่อยมันก่อนมึงปล่อยมันก่อนมึงให้
ไม่ปล่อยไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
กูจะมันเด้ง
บัมพ่อมึงอะบัมพ่อมึงอะ
มึงแบนเฉยมึงบอกไปดิ
เฮ้ยมึงเลื้อน
ควยโง่ตายหนึ่ง เงินพ่อมึงไอ้สัตว์
มึงเลื้อนไหมอ่ะไอ้เหี้ย
ถามพ่อมึงดูอะ
ล็อกรถด้วยล็อกรถด้วยใครมีรถอ่ะ
ล็อกพ่อมึงอะล็อกพ่อมึงอะ
ขึ้นรถไว้ขึ้นรถไว้สวยเอาไปเอาไปสภาเอาไปสภา
แต่พ่อมึงอะอินจัดควยอีดอก อินจัดอินจัดโอ้ยอินจัดทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้ แบนกูดิแบนกูดิไอ้สัตว์
ไอ้มึงฟังกูมึงบอกมันไปนะเว้ยว่ามึงกับกูไม่รู้จักกันโอเคไหม